ที่เมื่อกี้มีคนถามเนี่ยถึงบอกว่ามันไม่เกี่ยวเลยว่าวันนี้คุณทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนิดหน่อยก็ทำอะไรไม่เป็นเหมือนกัน ก็ต้องมานั่งเรียนใหม่ทุกอย่างเรียนใหม่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าที่วันนี้คุณไม่เป็นไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้คุณจะทำไม่ได้ ถ้าคุณเริ่มวันนี้ยังไงคุณก็ทำได้ จะทำไม่ได้แค่อย่างเดียวก็คือคุณไม่ทำมนุษย์เนี่ยมันพิเศษมากตรงที่ว่าทำได้ทุกอย่าง แต่อย่างเดียวที่จะทำไม่ได้ก็คือตัวเขาเอง อย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีอะไรที่จะหยุดเขาได้นอกจากตัวเขาเอง และขอบคุณทุกวิกฤตนะ ทุกวิกฤตของนิดหน่อยเนี่ยนะวันที่นิดหน่อยเริ่มต้นก็คือ 3 ปีที่แล้วใช่ไหม3 ปีที่แล้วเนี่ยที่บ้านไม่ไหวแล้วบ้านกำลังจะโดนยึดครอบครัวกำลังจะแย่ นั่นแหละคือวิกฤต และตอนนั้นไม่มีวิกฤตเศรษฐกิจอะไรนะ วิกฤตของตัวเอง แล้ววันนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยกูทำงานประจำไม่ได้แล้วว่ะเงินมันไม่พอที่จะเลี้ยงดูที่บ้านได้อะต้องออกมาทำเอง ก็ถึงได้เป็นโชคดีที่ได้เริ่มทำออนไลน์ในวิกฤตนั้น เพราะถ้าไม่เจอวิกฤตนั้น ทุกวันนี้นิดหน่อยยังนั่งทำงานอยู่เหมือนเดิม ถ้าวันนี้นิดหน่อยยังนั่งทำงานประจำอยู่ แล้วอาทิตย์ที่แล้วนิดหน่อยเพิ่งเสียพ่อไป พ่อก็จะไม่มีชีวิตอย่างที่เขาฝันไว้เลยแต่คุณคิดดูดิถ้าวันนั้นนิดหน่อยไม่เจอวิกฤตที่บ้าน แล้วนิดหน่อยไม่ทำออนไลน์ วันนี้นิดหน่อยจะเสียใจ นิดหน่อยก็ต้องขอบคุณพ่อ ไม่ใช่แค่เรื่องในชีวิตอะขอบคุณอยู่แล้วถูกไหมแต่คลิปพ่อที่ลงวันนั้นไปที่ไหนลงคลิปพ่อใครได้ดูบ้าง แต่ประเด็นก็คือ คุณรู้ไหมว่ามีหลายคนมากที่ดูคลิปนั้น แล้วกลับไปโทรหาพ่อเลย กลับไปทำอะไรดีๆ ให้กับครอบครัวเลย ก็ต้องขอบคุณเขาอะที่ทำให้ Impact มาก ที่เป็นผลกระทบในทางดีให้กับใครอีกหลายคนมากที่อยากกลับบ้าน ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นวิกฤตแค่ไหน มันมีเหตุผลเสมอ ยังมีวัยรุ่นอีกเยอะที่เก่งๆ แล้วก็พร้อมที่จะ success อะแต่มันต้อง success ในทางดีด้วย แล้ว balance ทุกอย่างในชีวิต เพราะถ้าเขา balance ทุกอย่างในชีวิตได้ ครอบครัวก็ดี ด้านอื่นๆดี ประเทศยังไงก็ต้องดี นั่นแหละคือ mission ต่อไป ที่พ่อได้ฝากนิดหน่อยไว้ให้กับคุณ วันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคน ก็คือคลับเนี่ยขั้นตอนของนิดหน่อยค่อนข้างยากมาก เพราะว่าคนที่จะเข้าคลับมาได้เนี่ยต้องเคยเรียนของนิดหน่อยบ้างนู่นนี่นั่น เพราะว่าคนที่จะอยู่ในคลับได้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้เข้ามาแบบนี้ ได้เข้ามาดูไลฟ์ได้เข้ามาอยู่ใน inner circle แล้วพอนิดหน่อยโพสต์เรื่องคลับลงไป ก็มีหลายคนมากที่อยากเข้า แล้วนิดหน่อยก็เห็นทุกคนแล้วนิดหน่อยก็อยากจะให้เข้าหมดเลย <laughs> แต่ว่าทีมงานบอกไม่ได้เพราะว่า 300 กว่าคนมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นนิดหน่อยก็เลยโอเค งั้นเราก็น่าจะต้องมีการทำยังไงที่จะรวมลูกศิษย์ได้ ทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะเคยลงคอร์สอะไรกันนิดหน่อยก็แล้วแต่ที่เป็นลูกศิษย์นิดหน่อย เคยลงคอร์สอะไรก็แล้วแต่ลงแบบตอนโปรโมชั่นสุดๆ หรืออะไรก็แล้วแต่จะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มทีม Youngest เข้ามาอยู่ในนั้นเลย แต่คุณต้องเคยลงคอร์สอะไรก็ได้ของนิดหน่อยสักคอร์สหนึ่ง แล้วทักไปที่ Line แอดทักไปที่ Line แอดแล้วบอกว่าขอเข้าทีม ทีมงานจะส่งลิงก์ให้ พอทีมงานส่งลิงก์ให้คุณก็เข้าไปอยู่ในนั้นเลย แล้วในนั้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับคลับเลยก็คือนิดหน่อยจะส่งข้อมูลให้นู่นนี่นั่น จะมีคลิปจะมีความรู้จะมีไลฟ์บ้างบางที หรือจะมีคลิปที่ไม่สามารถเผยแพร่สู่สาธารณะได้ มันสุ่มเสี่ยงมากถ้าบางอย่างนิดหน่อยพูดแบบ real ๆอ่ะมันไม่สามารถโพสต์ได้ในเพราะมัน mass ก็อาจจะลงในกลุ่ม เพราะเราก็อยากให้เข้าทุกคนนะคลับอะแต่คลับมันค่อนข้างที่จะลึกเนื้อหามันลึกแล้วถ้าคุณไม่เคยเรียนอะไรกันนิดหน่อย คุณตีความผิดได้ แล้วพอคุณอยู่ในทีมใช่ป่ะในทีมเราก็จะคุยกันนู่นนี่นั่น นี่หน่อยจะส่งคอนเทนต์ให้มีลูกศิษย์มาช่วยกันตอบ ถ้าคนไหนที่มีผลงาน แล้วเฮ้ยนิดหน่อยเห็นว่าเฮ้ยคนนี้น่าสนใจ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าคลับ ทีมเนี่ยคือเหมือนเลเวล1คลับนี่เหมือนเลเวล10เป็นคลับอัปเกรดตัวเองขึ้นมา ถ้าคุณเข้าคลับแล้วแบบนักเรียนนิดหน่อยลูกศิษย์ inner circle ของนิดหน่อยเห็นแล้วว่าเฮ้ยคนนี้มีของเข้าใจโลกในระดับหนึ่งมี mindset ที่ดี มีความสามารถฝึกตัวเองมาแล้วในระดับหนึ่ง คุณอาจจะได้เข้ามาใน inner ก็คือได้มาอยู่อย่างเงี้ย ได้มาในไลฟ์คุณจะเห็นเคล็ดลับเจ๋งๆ ที่บางอย่างนิดหน่อยพูดออกสาธารณะไม่ได้ อันนี้ถือเป็นเลเวล 99 อ่ะ แล้วบางคนถามทำไมต้องมีทีมต้องมีคลับไป inner เลยไม่ได้หรอ มันรับไม่ได้เยอะ แล้วประเด็นก็คือเราต้องรู้จักคุณด้วย จะเอาใครเข้าบ้านก็ต้องเชื่อใจหน่อยถูกไหม เราเลยทำความรู้จักกันก่อนในทีม ถ้าคุณโอเคนี่นะเห็นแล้วเฮ้ยคนนี้ mindset ดี คนนี้มีความสามารถคุณเข้าคลับ พอคุณเข้าคลับคุณมาเจอลูกศิษย์นิดหน่อยแล้วเฮ้ย work คนนี้น่าร่วมงานด้วยน่าทำงานด้วย คุณอาจจะได้เข้ามาใน inner circle เพราะฉะนั้นเรื่องการเรียนเรื่องเงินนั้นเรื่องรองสำคัญคือคุณพัฒนาตัวเองหรือเปล่า อันนั้นสำคัญสุด เพราะฉะนั้นสำหรับทีมพอเข้าทีมปุ๊บ คุณลงเพจนู่นนี่นั่นมีคอมเมนต์คุยกันตามสบายเลย คุณทักไปที่ Line @officewithmax แล้วก็บอกว่าเป็นลูกศิษย์จากคอร์สไหนขอเข้ากลุ่ม แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นลูกศิษย์เลย แล้วเฮ้ยวันนี้เพิ่งมาดูครั้งแรกอยากเป็นลูกศิษย์เลยทำไง ลงคอร์สออนไลน์เล็กๆของนิดหน่อยก็ได้ ถ้าดีที่สุดตอนนี้คือ 13 ความลับ 13 ความลับเนี่ยเป็นคอร์สจิตวิญญาณ แล้วนิดหน่อยบอกเลยว่าคุณโคตรโชคดีที่อยู่ๆนิดหน่อยก็เสียพ่อไปกลางคอร์สเลยกูงงมาก แล้วสอนเรื่องจิตวิญญาณอยู่พอดี วันนั้นอ่ะเป็นวันที่นิดหน่อยได้รู้เลยว่า สมอง กับหัวใจ แม่งคนละเรื่องกัน เพราะนิดหน่อย train สมองตัวเองมา 3 ปี และนิดหน่อยรู้เลยว่าสมองนิดหน่อยแม่งแบบมัน train ตัวเองให้มีวินัยให้แบบเอาตัวรอดให้แก้ปัญหาได้ดีมาก แต่หัวใจแม่งคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจ 2 อย่างนี้ คุณไม่ success มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น 13 ความลับเป็นคอร์สที่ราคาเบามาก แล้วก็ออนไลน์ ยังอยู่ในรอบไลฟ์อยู่ แล้วก็ให้คุณได้ทบทวนได้ ได้เรียนออนไลน์ เรียนทั้งครอบครัวเลยก็ได้ คอร์สนี้ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ 4,900 ถ้าใครที่ลงคอร์สนี้นิดหน่อยให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,500 เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำก็คือเรียนซ้ำๆนี่หน่อยจะบอกตลอด แล้วคอร์สพวกนี้เรียนได้ตลอดชีพ มันเป็นวิชาชีวิตอะคุณต้องใช้กันตลอดชีวิตอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่อยากลงคอร์สเก่าพวก 12 สัปดาห์ เจอตัวคุณ แล้วก็มี 10 ทักษะ 10 ทักษะนี่เป็นเรื่องการตลาดและเรื่องโลกอนาคต คอร์สพวกนี้ 6,500 ถ้าดูจากไลฟ์นี้ อันนี้หน่อยให้ราคาพิเศษลด 500เหลือ 6,000 คุณจะลงคอร์สไหนก็ได้ ถ้าคุณลงมากกว่านี้ อันนี้หน่อยให้ไปเลยลดคอร์สละ 500 ถ้าคุณลงหลายคอร์สก็ลดเพิ่ม 2 คอร์สลดพัน 3คอร์สลด 1,500 ดีที่สุดนะ ตอนนี้ท่านนิดหน่อยแนะนำ13 ความลับ 13 ความลับดีสุด เพราะคุณยังเป็นรอบไลฟ์อยู่อะนิดหน่อยยังไลฟ์สดอยู่ แล้วนิดหน่อยบอกเลยนะว่า คุณจะลงหรือไม่ลง นิดหน่อยก็มีชีวิตแบบเดิม แต่ชีวิตคุณต่างหากที่จะเปลี่ยนไป